สวัสดีครับ นี่เจอช่องหมีรังสรรค์แสวงมีนะครับหมีรังสรรค์ ช่องหมีรังสรรค์นะครับนำเสนอทุกอย่าง เกี่ยววัตถุมงคลหรือถ่ายรูป ถ่ายอะไรก็อยากจะลงไปเรื่อยนะครับ คือตอนนี้ได้ตะกรุด ทหารพระเจ้าอยู่หัวไม่ชมนะครับ ปีสี่เก้า เอาวันนี้มานำเสนอเหรียญสวยๆให้ชมนะครับ คือผมได้มาสวยมาก ผมต้องลงไว้ก่อน ถ้าเผื่อมีพี่ๆท่านไหนสนใจก็ทักไอดีไลน์ได้กับผม ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด ตะกรุดทหารพระเจ้าอยู่หัวนี้ประสบการณ์เองทางภาคใต้นะครับ พี่ๆทหารนำไปใช้บูชาติดตัว ถ้าใครสนใจสั่งให้ผมเลี่ยมให้ก็ได้นะครับ ผมมีที่เลี่ยมกันน้ำให้ พร้อมแขวนได้เลยนะครับพี่ๆเผื่อมีพี่ๆท่านไหนอยาก นำไปบูชาติดตัวนะครับ ผมมีแบ่งปันเลยนะครับ ตะกรุดทหารพระเจ้าอยู่หัวพี่ๆท่านใดสนใจ สอบถามได้นะครับพี่ๆสอบถามได้ ผมมีแบ่งปันหนังสือมา ไม่ต้องโทรมาเล่นนะครับ โทรมาจองเล่นเนี่ยผม ผมประกันแท้และประกันว่ามีของนะครับ ถ้าถ้าคุยกันทางไลน์แล้วถ้าส่งรูปว่ามีคือก็มีครับรุ่นไหนที่ส่งให้รูปได้ตามรูปหมดนะครับ ไม่ใช่ว่ามาโทรมา เพื่อโชว์อะไรก็ไม่รู้แล้วก็ไม่เอา เสียความรู้สึกนะครับพี่ๆ อายุก็เยอะกันแล้วครับ อย่าพูดเหมือนเด็ก มานำเสนอของเหรียญของหลวงปู่ให้ชมดีกว่านะครับพี่ๆเผื่อมีพี่ๆท่านไหนสนใจสอบถามได้นะครับ ตะกรุด หลวงปู่เจียมปีสี่เก้ารุ่นทหารพระเจ้าอยู่หัว พุทธคุณคือแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ นึกถึงบารมีหลวงปู่เจียมอติสโย ขอให้ลูกหลานแคล้วคลาดปลอดภัยประสบการณ์ สุดยอดนะครับ ตะกรุดลายยันสวยเส้นนี้ได้มาสวยมากนะครับพี่ๆเส้นนี้ได้มาสวยมากนะครับ เผื่อมีพี่ๆท่านไหนอยากทักทายพูดคุยกันได้นะครับพี่ๆนี่เป็นเหรียญร่มดำนะครับ หลวงปู่จะสร้างมามีเหรียญเสมาด้วยนะครับพี่ๆมีเสมาด้วย อันนี้ไม่ได้ต่อใหม่นะครับอย่า ถ้าผมบอก เนี่ยคือต่อเดิมนะครับ ต่อเดิมใหม่เอี่ยมเลยนะครับ จะใสๆแบบนี้ นี่ครับ เชือกยังใสมากเลยนะครับพี่ๆ ข้างหลังนี่คือตะกรุดสองสองนะครับนี่ก็ต่อเดิมนะครับพี่ๆนี่ต่อเดิมจากวัดจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ผมเหลืออยู่สองเส้นนะครับสองสองก็มี ทักมาสนใจตะกรุดสองสองโทรมาอยากได้พระแก้ว หาให้แล้วแต่ไม่เอาแบบนี้เนี่ยไม่ต้องไม่ต้องมาจองนะครับ โอเคครับผม ผมจะพยายามลงให้ชมเรื่อยๆนะครับพี่ๆ เผื่อมีพี่ๆท่านไหนสนใจจะได้สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ทักทายพูดคุยกันได้นะครับศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด ช่วยอุดหนุนช่วยชม ช่วยเช่าหาวัตถุมงคลหลวงปู่ ผมจะได้ เช่าเส้นอื่นมาลงให้พี่ได้ชมชมได้ชมเรื่อยๆนะครับรุ่นสุดท้ายนะครับปีสี่เก้าที่หลวงปู่ปลุกเสกไว้ โอเคครับผม